โอ้คนยังยังยืนคงทน เหมือนดังคน ปักใต้ไม่ท้อชีวา โอ้แม่น้ำตานี ยังไหลหลากมาเหมือนน้ำตา ชาวใต้ที่ไหลร่วงริน โอ้โอ้ปักใต้rumah kita, oh oh ปักใต้ rumah kita, sungai gunung laut Sumatera, ikana kelelah rumah kita, dodana kelelah rumah kita. ค่ำคืนนี้ยินเสียงกลองโนรา เสียงนางลุงแววมา ภาวะไม่พอจะกิน กรีดยางป่าปานทำงานอยู่เป็นนาจิน แต่ว่าไม่พอกินนี่สินนี่รุงตุงนาง Pemuda demo
Bido di mana tahu gado pakai tanah jago ปักใต้ลอนิ่ง ที่เงาแก่ตัวสาชา ก็เลยมากีสมจาก ปักใต้rumah kita.
โอ้ ปักใต้บ้านเรา โอ้ ปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับไปบ้านเราอย่าไปไหนกลับไปบ้านเรา โอ้ปักใต้บ้านเรา โอ้ปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับไปบ้านเราอย่าไปไหนกลับไปบ้านเรา
มีคนจน มีคนรวย
ที่นี่เขาเรียกแดนสตอสตอเมืองใต้แห่งประเทศไทย พี่น้องชาวใต้รวมใจดังขวัญอันยิ่งใหญ่แดนปากใต้บ้านเรา
และนางลุง โนรา
ได้ยินเสียงทับมโนรา
โอรอยยิ้มมันโสภา
แห่งแดนบุงา ร่องเงง
ที่เกาะแหลมให้ท่องเที่ยวอยู่เรียงราย
ก็ยาวน้อยก็รังนกตาย
มีเกาะ ไม้ชื่อเกาะปันยี แหลมสมิลา และภูเก็ต ท้องทะเลแห่งไข่มุกเอเชีย ยะลาสตูลนราปัตตานี ที่นี้คือ Thai Muslim พุทธสายาวี ถืออิสลามแต่ก็เป็นคนไทย เกาะและไม่ท่องเที่ยวอยู่เรียงราย ก็ยาวน้อยก็รังนกตาย มีเกาะไม้ชื่อเกาะปันยี แหลมสมิลา และภูเก็ต ท้องทะเลแห่งไข่มุกเอเชีย ยะลาสตูลนราปัตตานี ที่นี้คือ Thai Muslim พุทธสายาวี ถืออิสลามแต่ก็เป็นคนไทย สกอ คือคนตาย อยู่ด่านขวานดินแดนประเทศไทย โอ้หนุ่มสาวชาวใต้ เจ้าคือสตอไม่ท้อทุกของไทย ที่นี้เขาเรียกแดนสตอสตอเมืองใต้แห่งประเทศไทย พี่น้องชาวใต้รวมใจดังขวานอันยิ่งใหญ่แดนปากใต้บ้านเรา ที่นี้เขาเรียกแดนสตอสตอเมืองใต้แห่งประเทศไทย พี่น้องชาวใต้รวมใจดังขวานอันยิ่งใหญ่แดนปากใต้บ้านเราดังขวานอันยิ่งใหญ่แดนปากใต้บ้านเรา
ค่ะท่านผู้ชมคะก็ขอนำท่านผู้ชมกลับมายังห้องส่งเพื่อชมบรรยากาศการบริจาคเงินนะคะรวมใจ Muslim Thai ช่วยภัยน้ำท่วมค่ะซึ่งขณะนี้พระท่านจุฬาราชมนตรีท่านอับดุลอาซิสพิทักษ์คุมพลนะคะก็อยู่กับเราที่นี่เพื่อเป็นประธานรับบริจาคเงินสำหรับรายแรกที่จะขอเรียนเชิญมาบริจาคเงินนะคะคือท่านกำนันสวับเผ่าประธานรองประธานกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยบริจาคเงิน หนึ่งแสน บาทค่ะเรียนเชิญค่ะ ค่ะท่านกำนันสวับเผ่าประธานรองประธานกรรมการอิสลาม
พี่สี่พี่สี่ ของพี่สี่
กลางแห่งประเทศไทยนะคะ
พี่สี่ทมินสองพี่พี่รอก่อน
หนึ่งแสนบาทต่อไปเป็นสมาคม
คิว อันที่สี่ของพี่อันที่สี่
คณะกรรมการสมาคมทมิฬ
ทมิน
Muslim ในประเทศไทย
ทมินทมิน
หรือสุเหร่ากรุงเทพ หนึ่งแสนบาทค่ะเรียนเชิญค่ะ
เชิญฮะเข้าแถว
เป็นกรรมการสมาคม Muslim ในประเทศไทยค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวสามแล้วก็พี่สี่อ่าตามตามตามเดี๋ยวเขาจะเรียกตามคิว
เขาต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับน้ำใจของชาวทมิฬ Muslim ในประเทศไทย ต่อไปเป็น คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และพี่น้อง Muslim นะคะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์บริจาคร่วมในรายการนี้ หนึ่งหมื่น บาทขอเรียนเชิญตัวแทนค่ะ
น้องได้ไปยัง
คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และประชาชนนะคะ หนึ่งหมื่น บาท และต่อไปคุณเสรีปาทานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะทั้งสี่ท่านนะคะค่ะท่านผู้ชมคะ
ครับในช่วงนี้ก็คงจะต้องคั่นนะครับด้วยการขับร้องลำนำนาซีดนะครับจากสถาบันอันรอบิตี้นะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับว่าการร้องลำนำนาซีดนั้นเป็นอย่างไรนะครับรับชมได้เลยครับ
เชิญค่ะ